สวัสดีนะคะ เข้าป่าหาเห็ดค่ะ พอดีมีสัญญาณก็เลยขึ้นนิดนึง ประหยัดอยู่ไหน ได้เห็ดเด้อน่ะเนาะ ฮะ ได้เห็ดเหรอ สวัสดีนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่าน วันนี้วันว่างอีกวันหนึ่งนะคะ มาหาเห็ดค่ะ เจอไหมล่ะ เจอเหรอ นั่นดอกอะไร เสียบไว้ในรู <laughs> มาหาเห็ดกันนะคะ หาเห็ดผึ้งหวาน หาเห็ดผึ้งหวาน ยังไม่เจอเลยค่ะ เพิ่งจะเข้าป่ามาเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ สวัสดีนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่าน เมื่อกี้เห็นเห็ด พอขึ้นไลฟ์จะโชว์เห็ดสักหน่อย ไม่เจอเห็ดสักดอกเลยค่ะนี่ อากาศก็เริ่มจะเย็นแล้วค่ะ เห็ดก็เริ่มจะ สวัสดีค่ะควินนี่ <laughs> สวัสดีนะคะ สบายดีนะคะควินนี่ มาหาเห็ด หาเห็ด หาเห็ดที่ป่าฮวงนะคะ เมืองฮวงจ้ะ อยู่ที่นี่อยู่เมืองฮวง ก็เมื่อกี้เจอเห็นหลายดอก สะออน ว้าย ว่าแล้วควินนี่เจอแล้ว เห็นไหม บอกแล้ว อุ้ย สงสัยเห็ดเฒ่าแน่เลยเนี่ย ไม่รู้เฒ่าไหม ดูควินนี่ ควินนี่ ดู ดูที่บอกโดขึ้นไหมคะ อุ้ย ดู อุ้ย เฒ่าแล้วไม่เอาแล้วนี่ เฒ่าแล้วอะ เป็นเห็ดเฒ่าไปแล้ว สวัสดีค่ะพี่เสือ โอ้ย มาหาเห็ดเฒ่า <laughs> โอ้ย ตาย เสียดายจัง เสียดายแท้เด้ เสียดายหางแข <laughs> ไม่ได้เอาไอ้ไม้มา สวัสดีค่ะพี่เสือ สบายดีนะคะ มาหาเห็ดค่ะ หาเห็ด เมื่อกี้เจอหลายๆ ดอกเลยนะ แต่พอเดินขึ้นไลฟ์แล้ว เดี๋ยวโทษนะคะ กล้องจะสั่นนิดนึงค่ะพี่ๆ เลก็ไม่ค่อยได้เล่นเฟซเท่าไหร่ เล่นยูทูบเท่าไหร่ ก็มีเล่นเฟซมั่ง ก็เลยไม่ได้ค่อยได้เข้าไปให้กำลังใจใครเลยพักนี้อะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาพี่เสือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ พี่ๆ เจอนี่ เห็ดอีกแล้วดอกหนึ่ง นี่ เห็ด อุ้ย อันนี้ดอกเล็ก อันนี้ค่ะ ขอโทษนะคะ พี่ๆ จะไม่มีสัญญาณหมุนหมุนหมุนค่ะ เนาะ โอ้ย มาเจอ หายหมุนยังคะพี่ๆ หายหมุนยังคะ หัวใจบวกๆ ด้วยค่ะ หัวใจบวกๆ ด้วยนะคะ มาหาเห็ดค่ะ วันว่างวันนี้ วันนี้หยุด วันนี้หยุดก็มาหาเห็ดค่ะ ช่วงหน้าเห็ดก็จะเข้าป่าหาเห็ดก่อน ไม่ได้เอาอ่ะ ไม่เอาที่ถือกล้องมา หมุนใช่ไหมคะพี่ๆ อุ้ย อุ้ย ดูดอกนี้ดูสิเนี่ย โอ้ย ดู เสียดายจัง โอ้ย เสียดายจัง ดูเนี่ย อุ้ย เนี่ย เสียดายจัง ภาพเบลอใช่ไหมคะพี่เสือ อุ้ย เห็ด ภาพเบลอใช่ไหมคะ โอ้ย เข้าป่าหาเห็ด พี่ๆ มีแต่เห็ดดอกใหญ่ๆ โอ้ยเนาะ อยากจะให้พี่ๆ เห็นป่าเห็ดด้วยก็เบลออีกอะ มาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวนะคะพี่เสือ มาเที่ยวเมืองฝรั่งเศส แต่ไม่ต้องมาหาเห็ดหรอก <laughs> โอ้ย เห็ดเฒ่าๆ ก็เอา เห็นไหมคะ ขอหัวใจบวกๆ หน่อยค่ะ พี่หยาด ได้เห็ดละสิ โอ้ย สวัสดีค่ะพี่สาวของน้อง เป็นไงมั่งคะ สบายดีนะคะ อุ้ย น้องก็ขอบคุณพี่อำไพมากๆ เลย เป็นพี่สาวที่ใจดีมากเลย น้องติดขัดช่วยเหลือน้องมา น้องก็ยังไม่ให้คุณพี่ ได้ครบเลย เหลืออยู่นิดหน่อยนะพี่เนาะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอโทษจริงๆ ที่ล่าช้า พี่อำไพดูนี่ป่าเห็ด พอเลจะขึ้นไลฟ์แค่นั้นแหละ ก็ไม่มีเห็ดแล้วอะ แต่พอตอนยังไม่ขึ้นไลฟ์เจอแต่ดอกใหญ่ๆ พอขึ้นไลฟ์จะหาเห็ด มีสัญญาณไหมคะพี่ๆ นู่นดูนิกจี้วิ่งดีใจ ได้เห็ดเฒ่าๆ มา พี่ดูนี่ตะกร้าเห็ดเลย นี่ดูเห็ด เอาใบไม้ปิดไว้ สวัสดีค่ะพี่มะขาม โอ้ ทักทายกันนะคะพี่ๆ หาเห็ดค่ะ เดินหาเห็ด หาเห็ด เดี๋ยวเลอะจะทำเซอร์ไพรส์อะ เซอร์ไพรส์ให้เจอเห็ดดอกใหญ่ๆ ไง เจอไหมล่ะ ของนู่นพี่เอียดได้เต็มตะกร้าแล้วมั้งน่ะ เจอไหม รอยเขาหาแบบ แหวกตามรอยเขา ปกติเมื่อ 2-3 วันที่แล้วอะ เดินอย่างเงี้ยเจอเยอะมากค่ะ คราวนี้มันจะวายแล้วนะ มันขึ้นก็เข้าอาทิตย์ที่ 2 แล้ว เดี๋ยวเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ตรงนู้นน่ะพี่ เดินแหวกๆ ป่าตรงเนี้ยไปอะ ดูรอยเขาเก็บมีแต่ดอกใหญ่ๆ ทักทายกันนะคะ พี่เสือ พี่อำไพ พี่มะขามของน้อง พี่อำไพของน้อง น้องควินนี่อะ น้องควินนี่ <laughs> คุณควินนี่ น้องเซซี่เนาะ <laughs> เจอไหมน่ะ ไอ้การไม่รู้อยู่ตรงไหน เมื่อกี้โทรมาอยู่ นี่คือบรรยากาศป่านะคะพี่ๆ ป่าก็โล่งเตียนมาก Bonjour อามาฟรีๆ เหรอลูก ภาพมัวๆ เหรอ ใช่ไหมพี่มะขาม สัญญาณไม่ดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นเลขอลงก่อนนะคะพี่ๆ เพราะว่ามันสัญญาณไม่ดี เดี๋ยวเลถ่ายคลิปดีกว่า เลถ่ายคลิปเอาไปลงนะคะ Bisous นะคะพี่ๆ จ๋า บ๊ายบาย